เห็นไหมลูก ขอบคุณครับ
เนื้อสตรอเบอรี่ลงไปในนมนั้นด้วยครับ สำหรับท่านผู้เกียรติท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อท่านสามารถชมรายการอาหารอื่นๆได้จากสวัสดีครับ
อาหารกรุณาแสดงบัตรโดยสารแก่พนักงานต้อนรับครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, thank you for your purchases. We hope that you have enjoyed your meal. Guests who have not been served with a pre-purchased meal yet, please contact our cabin crew. We would like to serve you before landing. If you need any further assistance, please do not hesitate to call us. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับ นอกจากบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มแล้ว ในเที่ยวบินนี้เรายังมีสินค้าที่ระลึกจากสายการบินแอร์เอเชียมานำเสนอให้กับทุกท่านครับ ท่านสามารถชมรายการสินค้าได้จากเมนูในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่าน หรือติดต่อพนักงานต้อนรับเพื่อสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นประจำเดือน และเลือกชมสินค้าตัวอย่างครับ เราขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลือกซื้อสินค้า ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, the sales of AirAsia souvenirs will be carried out shortly. Please refer to the catalogue in your seat pocket to find out more about the monthly promotions or contact our cabin crew to help you make a purchase. Enjoy your shopping. Thank you.
และเปิดม่านบังแสงด้านข้าง ขอความกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า ยกเว้นบริเวณแถวที่ 1 และทางออกฉุกเฉิน หากท่านกำลังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เช่น คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป เครื่องเล่นมีเดีย และเครื่องเล่นเกมแบบพกพา หรือโทรศัพท์มือถือในรูปแบบระงับสัญญาณ ขอความร่วมมือปิดสวิตช์อุปกรณ์ดังกล่าวด้วยครับ และเพื่อความปลอดภัย กรุณางดใช้ห้องน้ำในช่วงเวลานี้ ขอบคุณครับ
Please return to your seat, stow your hand luggage in the overhead compartment or under the seat in front of you, except passengers seated at row number 1 and overwing exit areas. Put your seat in an upright position, fasten your seatbelt, secure your tray table to its original position, put your armrest down and keep your window shades opened. If you have been using any electronic devices during the flight, such as laptop computers, portable media players, portable game devices and mobile phones in offline or flight mode, kindly turn them off to prepare for landing. For your safety, please do not use the lavatories during this time. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับ สำหรับท่านที่ใช้บริการต่อเที่ยวบินในประเทศ เมื่อถึงอาคารผู้โดยสารขาเข้า กรุณาสังเกตและเดินตามป้าย ผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องภายในประเทศ เพื่อขึ้นไปยังห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้น 3 สำหรับรอเที่ยวบินถัดไป ทั้งนี้การนำของเหลว เจล สเปรย์ ขึ้นเครื่อง เป็นไปตามประกาศสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือหากมีข้อสงสัย กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่บริการภาคพื้นของสายการบินแอร์เอเชียครับ ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, for fly-through passengers connecting domestic flight, once in a terminal, please follow the signage. Domestic fly-through service passengers. This sign would directly lead all fly-through passengers to the departure hall on the third floor and keep you waiting for your connecting flight. May we remind you, the boarding with liquids, gels, and sprays is subject to regulations indicated by the Civil Aviation Authority of Thailand. If you have inquiries or need further assistance, please feel free to contact AirAsia ground staff. Thank you.
กับเราอีกในเที่ยวบินต่อไป ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, on behalf of AirAsia, we would like to thank you very much for flying with us. We hope that you had a pleasant flight and will fly with us again. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกสักครู่เราจะทำการหรี่ไฟในห้องโดยสาร หากท่านต้องการใช้ไฟอ่านหนังสือ กรุณาเปิดสวิตช์ไฟที่อยู่บนแผงเหนือศีรษะของท่านครับ ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, in a short while the cabin light will be dimmed. If you wish to read, please switch on the reading light above you. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับเราทุกท่านเดินทางมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านยังคงนั่งประจำที่และสายเข็มขัดที่นั่งและยังคงงดใช้โทรศัพท์มือถือจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณแจ้งเตือนการ
เครื่องได้เลย และมั่นใจมาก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 รับผิดชอบในกรณีเที่ยวบินมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ Fly Blue บริการต่อเที่ยวบินในประเทศทางละประหยัดเวลาเดินทางจองเลย
อ่ะ
พี่เก่งคะพี่เก่งกระเป๋าพี่กระเป๋าเอาเหรอ
เซลฟี่ไว้เลยดูกลัวไม่ทัน ดีใจนะคะที่ได้เจอ
ครับคุณแม่ครับคุณแม่
เขามาพากันไปทำอะไรพากันไปทำอะไรที่ร้อยเอ็ดคะ
พากันไปโชว์คนตู้ขอโทษค่ะโชว์ตัว
เอาเลยค่ะ
เอาแล้วเขาจะได้
ไป
ไป
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากนะคะโชคดี ดีใจที่ได้เจอ เมื่อกี้ไม่ติดไม่ได้เจอ อะไร
นี่ได้ คนไม่ได้ถ่าย
เจออีกแล้วเอาซะหน่อยสวยนะเนี่ยหน่อยสวยค่ะ
ไหน
ทางนั้นเดี๋ยวไปโชว์ตัวเหรอคะ
มือบังมือบัง
นู้น
นี่หนูถ่ายให้หนูถ่ายให้
เอาคนโน้นด้วย
อันนี้กล้องรูปด้วยอะไรแม่
ที่ว่าลูกชายมีเมียหรือยัง
นี่ลูกชายมีเมียยัง
ยังไม่มีค่ะโสดค่ะโสดสนิทเลย
ให้ลูกชายติดต่อกลับมา
โอเคค่ะ ขอบคุณ
นี่ได้ คนไม่ได้ถ่าย
เจออีกแล้วเอาซะหน่อยสวยนะเนี่ยหน่อยสวยก็
ไหน
ทางนั้นเดี๋ยวไปโชว์ตัวเหรอคะ
มือบังมือบัง
นู้นนู้นด้วย
มานี่มานี่มานี่ดูถ่ายให้ดูถ่ายให้
เอาคนโน้นด้วยคนโน้นด้วย
อันนี้ กล้องรูปด้วยอะไรแม่
ที่ว่าลูกชายมีเมียหรือยัง
นี่ลูกชายมีเมียยัง
ยังไม่มีค่ะโสดค่ะโสดสนิทเลย
ให้ลูกชายติดต่อกลับมา
โอเคค่ะ ขอบคุณ วิดีโอ นี่ไม่เอากระเป๋าปิดก่อน ขอบคุณค่ะ